สวัสดีครับ วันนี้มาพามาชม หมูแม่ดูหลอกดำ ผสม เบิร์กเชียร์นะครับ ชุดนี้ ลักษณะจะได้ทั้งแม่หมดเลย คือได้ดูหลอกหมดเลย จะมีสีแดงด้วยและสีดำด้วย ครับ จะ ลักษณะจะไม่มีทางทางเบิร์กเชียร์เลยนอกจากหูตั้ง อืมดูหลอกดำตัวนี้มันจะเป็นถ้าดูหลอกมันจะหูตกเนาะเนี่ยหูตก อันนี้จะเป็นหูตั้ง ก็จะมีสีดำล้วนและก็แดงล้วนครับ สวยครับลุงชุดนี้ กำลังกินนม ร้อน นะ ก็ดูฮะ กินนมนมเยอะ ครับ ก็จะแข่งขันกันดูดนม แม่หลอกดำ นี่ก็กินน้ำ กินน้ำกับแม่ ครับ กำลัง สวยงามครับ พอดูหลอกมันก็จะเรื่องความ ถ้าหูดูหลอกดูหลอกหูตั้งเนาะ เนี่ย <laughs> ดูเรา กินน้ำกับแม่ครับ ครับ ตัวนี้จะผู้ตัวเมีย ตัวเมียก็มีตัวแดงไอ้ตัวแดงตัว ตัวเมียก็มีมีกี่ตัวดำตัวหนึ่ง ตัวเมียสีแดงตัวเมียสีแดงน่าจะเยอะกว่า